ตัวนี้ก็เป็นห้องควบคุมนะครับ ควบคุมภายในคอกนะครับ ทั้งหมดเลยครับผม นี่ครับผม เป็น เครื่องควบคุมนะครับแผงควบคุมครับผมตู้ไฟครับผมพี่น้องครับนี่ ทุกอย่างเลยครับผม อันนี้ก็มีบอกหมดนะครับนี่ เป็นทำงานแบบระบบอัตโนมัตินะครับ automatic ครับผม อันนี้คือถังอาหารนะครับนี่ ถังที่หนึ่งถังที่สองครับผม ถังที่หนึ่งเหลืออยู่หนึ่งพันแปดร้อยหกเจ็ดกิโลถังที่สองเหลืออยู่หกพัน หนึ่งร้อยสามหกกิโลเหลือหกตันกว่านะครับแล้วก็มีอุณหภูมิครับผมหน้าคอกหลังคอกกลางคอกมีหมดครับแล้วก็การกินของน้ำอาหารอุณหภูมิ พัดลมว่าทำงานไหมไฟเตือนไหมมีทุกอย่างครับนี่ทุกอย่างมีหมดครับ นะครับแล้วก็เราสามารถไปแก้ไขดูได้ครับผมนี่ ขาดอาหารอาหารเวลงเวลา นะครับนี่ พมงผ้าม่านนะครับเปิดกี่โมงอะไรอย่างนี้ครับผมตั้งเวลาเปิดปิด มีทุกอย่างครับผมพี่น้องครับนี่ห้องอาหารนะครับอุณหภูมิ นี่ อันนี้คือดู ดูกราฟนะครับการกินอาหารนะครับปริมาณน้ำทุกอย่างนะครับนี่ นี่ นี่นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นแผงนะครับเป็นปุ่มครับผม เป็นปุ่มอันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำนะครับนี่อันนี้เป็นปั๊มน้ำ กำลังทำงานอยู่นะครับ ถ้าศูนย์คือปิดถ้าสองคือ auto นะครับ ถ้าหนึ่งก็คือคุมด้วยมือครับผมนี่อันนี้เป็น auto mode นะครับอันนี้ผ้าม่านนะครับผม ผ้าม่านห้องแอร์ครับอันนี้ผ้าม่าน ผ้าม่านยาวๆสุดสุด สองข้างสองข้างนะครับซ้ายขวาครับผมพี่น้องครับอันนี้ก็ตัวเปิดปิดนะครับ นี่ก็เป็นพัดลมนะครับเป็นพัดลมหมดเลยพัดลมใหญ่นะครับดูด พวกกลิ่นพวกทุกอย่างอากาศภายในคอกออกนะครับ นี่แล้วก็เป็นพวก แอร์นะครับนี่เป็นแอร์ครับผมนี่ ก็ไม่ค่อยไม่มีอะไรครับอันนี้ก็เป็นพวกไอ หัวอาหารนะครับหนึ่งสองสามครับภายในคอกแล้วก็นี่ถังอาหารนะครับผม อันนี้ก็เป็นไฟนะครับเป็นไฟ นี่ก็เป็นชุดระบบ สายพานลำเลียงไข่นะครับพี่น้องครับเนี่ย ก็ ภายในก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ แล้วก็ต้องมาหมั่นดูนะครับเผื่อมีไฟตรงไฟเตือนนะครับนี่ นี่ก็เป็น เป็นระบบควบคุมนะครับอันนี้ก็เป็นควบคุมไฟครับผมพี่น้องครับไฟอันนี้ก็เป็นประตูนะครับประตูเปิดปิด ประตูเปิดปิดไข่นะครับมันมีเวลานะครับไข่ก็จะเปิด ตั้งแต่ตีสี่นะครับถึงประมาณบ่ายสองนะครับแล้วก็จะกรงก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นแผงควบคุมสายพานลำเลียงไข่นะครับนี่อันนี้ก็ตู้ไฟครับผมพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ครับฟาร์มไก่ไข่ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับนี่ ส่วนใหญ่ก็เก็บไก่ไข่ครับผมอยู่ในฟาร์มนะครับพี่น้องครับดูความเรียบร้อยครับผมดูรักษาความสะอาดครับ ฟาร์มไก่ไข่ประเทศอิสราเอลครับผมพี่น้องครับ เจ้า